อุ๊ย ใครมารอเรานี่ใครมารอเรานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย มานี่เลยสุดหล่อวันนี้สุดหล่อจะรับอะไรคะ เช้านี้รับอะไรดี เช้านี้รับอะไรดี แมวหิวแมวหิวแมวหิวโอ้ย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 แมวหิว แมวหิวโอ้ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยแมวหิว <laughs> ไม่มีอะไรเลยแมวหิว <laughs> มันหิวขนาด มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ มันหิวขนาด เห็นอะไรก็กินมันหิวขนาดนั้นเลยเหรอออสติน ถามจริง ถามจริงถามจริงมันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าอ่า <laughs> มากินอะไรตรงนี้อันนี้ นี่มา ทางนี้นี่ออสติน ฮะออสตินฮะ นี่ กินของว่างไปก่อนของว่างของว่าง นี่คือของว่าง เอา ยังไม่หมดเลยกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน